สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องครัวบ้านๆอีสานในกรุงเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงคือเก่าเนาะทุกคนบ่ได้ไปไส บ่ได้ออกไปไสบ่ได้ออกนอกสถานที่ไปทางใดเลยเนาะทุกคน เพราะว่าโควิดมันมา ไอ้มาเบิ่งกันว่าเราสิเฮ็ดหยังกิน นี่เราก็สิมีนี่เนาะทุกคน ทอดเนื้อ ทอดเนื้อแล้วก็ วันนี้ก็สิมีสามเมนูเนาะทุกคน มีทอดเนื้อกับ ซุปมะเขือ แต่ซุปมะเขือเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวจังอันนี้ เดี๋ยวจังใส่เบิ่งตอนขั้นตอนเราก็ทอดเนื้อก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวก็สินึ่งข้าวเหนียว ทอดเนื้อ ทอดเนื้อให้สุกก่อนนะทุกคนนะ เอามาทอดเนื้อกันก่อน อากาศร้อนบ่ทุกคน อากาศร้อนเนาะ น่ากินบ่ทุกคน วันนี้เราสิพาทุกคนมากินข้าว แลงนำกันนะจ้า บ่ได้เฮ็ดคลิปสองมื้อสามมื้อแล้วทุกคนเอ้ย ค่าแต่ ยากเนาะ ยงยง เนื้อแดดเดียวที่เราเฮ็ดไว้นะทุกคน เฮ็ดใส่กระปุกไว้แล้วก็ใส่ตู้ไว้ อยากกินยามใดก็ออกมาทอด เนี่ยยังกินข้าวแลงกันเนาะทุกคน มากินซุปบักเขือทอดเนื้อนำกันเด้อ บ่ได้พาออกไปไสเนาะทุกคนอยู่แต่ในครัวกับ นั่นแหละหน้าบ้าน มีอยู่กรุงเทพก็มีหม้องหาหน่อไม้อยู่เด้ทุกคนแต่ว่า ช่วงตอนนี้โควิดมันมาก็เลยบ่ได้ไปไสเนาะให้โควิดหายสิพาไป เพื่อนๆพาเพื่อนๆไปหาหน่อไม้กับ หาปลาเนาะ ทอดใหม่ๆมันก็สิน่ากินเนาะ มักเองนี่ทุกคนหรอก โมโต เอาจานมาเนี่ย แก๊สเฮาก็สิเป็นแบบเคลื่อนที่เนาะ อยู่แบบ ทุกที่ จับไว้ แล้วนะทุกคน น่ากินบ่ ไผที่กินเนื้อก็ สิแบบน่ากินเนาะไผที่บ่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน แต่สำหรับตัวข่อยนี่มักแห้งเนื้อ เวลากินแล้วมันมีกลิ่นหอมๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ใส่เตาแก๊สบ่ได้ใส่เตาเตาถ่านนะทุกคน บ่ได้ดังไฟอะ ทอดเนื้อเฮาก็แล้วแล้วเนาะเฮาสิมานึ่งข้าวต่อเนาะทุกคน นึ่งข้าวใส่ในแก๊สมันจังเร็ว เพราะว่าเริ่มหิวกันละ จากเฮาทอดเนื้อแล้วแล้วเนาะทุกคนเฮาก็สิพา มาป่นมะเขือ ก่อนอื่นเฮาก็ตำพริกก่อนเนาะทุกคน ตำพริกก็ต้องระวังในเด้อทุกคนมันกระเด็นเข้าตาเมื่อกี้กระเด็นกระเด็นเข้าตา แสบตาไปเลย ค่อยๆตำเนาะทุกคน เฮาก็บ่ตำหลายนะทุกคนตำพอกิน เฮาตำพริกแล้วเฮาก็เอาปลาทูลงเนาะ มื้อหน้ามื้อหน้าซุปบ่มีมื้อหน้าเฮา เฮาซุปบ่มีอัน ปลาทูมื้อนี้เฮาขอแก้ตัวเนาะมีปลาทู ตำปลาทูก่อนเนาะทุกคน มะเขือเฮาก็บ่ซุปหลายดอกซุปพอกิน ตำปลาทูให้มันละเอียดก่อนเนาะทุกคน เสียงดังไปบ่ ผักแก้มเฮาก็มีเนาะทุกคน แนมเห็นบ่ พอเฮาตำปลาทูแล้วเฮาก็เอามะเขือลงเนาะทุกคนเนาะ ซุปซุปมะเขือนี่กินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เด้อทุกคน แต่น้อยๆ กินดีดี ซุปมะเขือป่นปลาทูไปจั่งซี้ เอาสิตำมะเขือให้มันละเอียดเนาะทุกคน มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า เวลาเฮ็ดคลิปคือบ่มองกล้องแหน่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเฮ็ดคลิปใหม่เนาะ ก็สิแบบบ่ทันเห็นกล้องปานใด บ่ค่อยมองกล้องเพิ่นน่ะบางเทื่อก็ แนมเบิ่งอาหารมั่งอิหยังมั่งเนาะทุกคน ก็ขอโทษขออภัยกันละกัน พอเราป่นแล้วเราก็ สิเอาปลาแดกต้มนี่แหละเนาะใส่ปลาแดกมันต้มแล้วเนาะทุกคนเฮาเฮาบ่ได้ต้มใส่กับบักเขือเฮา ข้อยมักแบบนี้เนาะเพราะว่าต้มใส่กับบักเขือแล้วมันแบบอันนี้ ใส่ซองทัพพีพอ ความนัวมันเข้าบ่ถึงเพราะว่า ชูรสก็สิปากกว้างแน่เนาะทุกคน ต้องค่อยๆใส่ ใส่น้ำปลาจักหน่อย สูตรไผสูตรมันเนาะทุกคนเนาะไผมักแบบใดก็ใส่เอา มื้อเช้านี่อั่น มื้อเช้านี่เห็นลูกค้าคนหนึ่งเพิ่นมาซื้อปลาทูไปอั่น ไปใส่ซุปบักเขือเนาะทุกคน เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยเอ้ยเห็นเพิ่นซุปก็เลยอยากกิน แต่ก็คิดอยากกินหลายมื้อแล้วล่ะมื้อนั้นก็ ขาดปลาทู ซุปแล้วเราก็สิเอาหอมใส่เนาะซุป หอมใส่หลายๆก็บ่เป็นหยังเด้อทุกคนใส่หลายแฮ่งแซ่บหลาย มันสิหอม หอมใส่กัน เพิ่นซุปบักเขือเพิ่นบ่ได้ซุปถุงน้อยๆเด้ทุกคน บักเขืออยู่ได้อยู่ดอกประมาณสองโล ข้อยก็หัวเราะว่าซั่น เพิ่นว่าเฮ็ดแจก เพื่อนๆในบะแถวซอยนำเพิ่นว่าเฮ็ดเพื่อกันก็ดีเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องเพื่อกัน ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะ แนมเห็นบ่ทุกคน มืดแน่เนาะ มันมืด มันพอมันค่ำแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เขามาตำอยู่ในบ้านมันร้อนอยู่ข้างนอก ร้อนแห้งฝนก็บ่ตกตกก็ตกพอตกหน่อยๆบ่แม่นว่ามื้ออื่นออกไปขายของแล้วเทลงมาเด้ ตายเลยล่ะ แล้วแล้วเนาะทุกคนอาหารของเราก็มี ต้มไข่ ต้มไข่ใส่ซอสเนาะ ซุปมะเขือซุปแบบบานๆนะทุกคน อันนี้ก็ เนื้อทอดแดดเดียวผักแกมเฮาก็มีเนาะ แกมเฮาก็มี ต้มหน่อไม้แตง แล้วก็ ถั่วพูแล้วก็ สะระแหน่เนาะทุกคนมา กินนำกันเลยทีเนี้ยเอาเอาซอสมาใส่อีกนะ กินกับเด็กๆเหมือนเดิมแหละเนาะทุกคน มา ข้าวเหนียวเขาก็ เต็มกล่องเนาะทุกคนนะ อยากกินน้ำเทน้ำไม่กินนะ เบิ่งวอลเลย์บอลไปนำเนาะทุกคนกินของไปนำ ขออนุญาตกินน้ำกันด้วยทุกคน มามามาข้าวแลงนำกัน ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะทุกคน เพิ่งหนึ่งแล้วใหม่ๆมากิน ซุปมะเขือมีปลาทูมันกับสีมันมันเนาะทุกคน อืม ครับ ห่อนนะทุกคน มาก็สิสดเนี่ย เบิ่งวอลเลย์บอลไปนำเนาะทุกคนกินข้าวไปนำ เนื้อทอด ต้มต้มคือมะเขือบอกเงียบเข้ามาจ้ะ ไม่อยากออกกล่องทุกคน เขาจะได้คลิปกินข้าวเสมอเสมอมันจังสินั่งไกลๆ ฮ้อน ไข่ต้มใส่ซอสเนี่ย ข้าวเหนียวห่อนๆแซ่บๆเลยทุกคน ขาดมักสตอเนาะทุกคนละ แก้วอะทุกคน เอาติดคอ กินข้าวกับน้ำนะทุกคน เทน้ำมาเลยนะ
ตอนเวลานอกนั้นมีเวลาแค่สามนาทีครับตรงนี้ใช้เวลา ให้ กระชับที่สุด ชัดเจนที่สุด ครับกลับลงมาสู้กันต่อครับเป็นเซตที่สอง ตอนนี้เกาหลีใต้นำอยู่สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้เกมนี้นี่ทีมไทยเสิร์ฟไปสี่เซตแพ้นะครับ ตอนนี้เป็นฝ่ายของไทยครับสุภัตตา แต่ว่าบล็อกเขาติดแน่นครับเกาหลีใต้บล็อกเกาหลีใต้ครับคืนมาห้าต่อหนึ่ง สี่มือครับ แล้วก็ดักลง เกาหลีใต้เสิร์ฟแล้วลูกนี้ โอกาสในต้นเซตที่สองนี่ทำอะไรก็ดีนะครับเกาหลีใต้สวัสดิ์เป็น
แตง
นี่ครับบอลไปสะดุดนิดนึงนะครับทำให้ตัวรับก็เสียจังหวะไปครับแต่ประตูบล็อกไม่ดี ครับส่งวิลาวันอภิยพงษ์ลงมาครับ ลงมาช่วยรับเสิร์ฟหน่อยครับตอนนี้ เปิดมาได้ครับตอนนี้ฮาริกาขอใส่บล็อกออกไป ตรงนี้ เกมครับยังเข้ามือ ดูแก้ไข สองต่อหกครับ
เนื้อทอดทุกคน มันเป็นเนื้อติดมัน
ไต่จอ ตัดมาลูกนี้ ยังติดฮาริกาครับ สุภัตตาพยายามจะวางไปด้านหลังเกาหลีใต้เก็บได้
ตำพริกพริกกระเด้งเข้าตาแสบขนาดเลยทุกคน
สวยครับ เกาหลีใต้ ดูเกมรุกจะแน่นอนพอสมควรเลยครับเกาหลีใต้ มาโยตินจูครับ ผู้เล่นบุก ไปหลักเลยครับ น้ำเจ็ดต่อสองครับ วาเรียตีเสิร์ฟ ไปกระโดดลูก ไม่ได้ครับ แต่ซ้ายยอดไทยยังเหนียว ตีแปดโล่งไป ได้บุกครับ
ไข่ต้ม
สิบสี่นะครับ
เริ่มสิอิ่มแล้วนะทุกคน
ประตูน่าจะติดได้
อะไร
คะแนนไปแล้วเกมนี้ผู้สีขาว
ของอะไร
เจ็ดๆเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ทำได้หนึ่งคะแนนเกมกับญี่ปุ่น มาที่สุดของทีมชาติไทยครับเมื่อวานนี้ มีของครับ ต่อไปคอมเมนต์ครับไหลยาวมา แต่ว่า
เพื่อเบื่อกับอิ่มแล้วนะทุกคน
บล็อกแล้วตามมาคุมได้ดีครับจังหวะนี้ตีมั่นคงครับ
มียังไงพาทุกคนมากินข้าวแลงนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สวัสดีจ้า